ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะทอยทั้งลูกไว้ไว้ส่เทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหงแน่จ้าต้อเข้ามาไม่ได้แดกคูลอก พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นโอ้ <have> Nope! And you have defeated an enemy! Oh. Enemy has... A song? I be doing a dr- Nope! defeated! <laughs> nah Mighty dad cool Surprise, motherfucker Nope. You have defeated an enemy, mighty day Kulok! wanted Enemy onslaught! Na ha <laughs> ha ha! Mighty ไอ้ทะลุไว อุ ally has been ๊บอะอืมไอ้นี่กะตีตังเลยอีสัสพี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ <Ultimate. S 1> มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะโอ้ไม่ว่าไม่ว่า มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวจ้ะเว้ยโซเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามาไอ้สัตว์ Can I get a higher พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น <ś led> ไม่ได้แดกคุรล็อก <ś led> อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย